ใช่
ใช่
แต่ดูจากงานตอนนี้ก็คืออลังมากเลยนะแบบมีหลายแบรนด์มี
ใหญ่มากใหญ่มาก
กินมีอะไรด้วยหลาย
เอ่อทางรอยเป็นธีมเราสวย
พูดถึงผลงานหน่อยค่ะปีนี้เห็นว่าจะมีทัวร์ต่างประเทศเยอะเยอะเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็ ตื่นเต้นยังอยู่ยังตื่นเต้นอยู่ครับว่าเราจะแบบว่า เตรียมตัวร่างกายกันยังไงดี
อันนี้ที่วางไว้มีกี่ประเทศแล้วคะ
เอ่อ
ตอนนี้น่าจะมี
ที่ confirm มีหลายประเทศที่ประกาศไปครับแต่ว่าที่อื่นๆเนี่ยเราต้องรอติดตาม
ก็คือหลายประเทศความพร้อมมันขนาดไหน ความพร้อมเราเพราะว่าต้องเดินสายหลายหลายประเทศเลยต้องเตรียมฝึกภาษาเยอะนะหลายทักทายคนที่
ก็แบบผมว่าอย่างแรกที่ต้องเตรียมก็คือร่างใจก่อน
แล้วก็ร่างกายครับ
<laughs> แต่ว่า ใช่ครับ
สำคัญมาก
ต้องซ้อมกันหนักไหมคะ
ผมว่าผมว่าถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วต้องหนักแน่นอนเพราะว่าเราแบบอยากให้ทุกที่เราไปเรียกว่าเขาดีใจที่เราได้ไป
อ่ะ
แล้วก็เราเต็มที่
ๆ เต็มที่กับทุกที่ครับ
เริ่มเริ่ม เริ่มที่แรกเมื่อไหร่เอ่ย
ผมยังบอกไม่ได้ครับ
ครับรอรอประกาศนะครับใน
มันจะกี้พูดบ้างไหมลูก กี้พูดบ้าง
ทางช่องโฟโนล็อกนะครับ
จริงๆเราสามคนมีแบบว่าเสนอไอเดียพิเศษอะไรไหมที่อยากจะไปโชว์แฟนๆที่นู่นเลย
ก็เดี๋ยวน่าจะต้องมีแชร์กับทางทีมนู้นครับ
ก็มีเหมือนกัน อยากทำอะไรบ้างไหมบอกได้บอกไม่ได้เหมือนเดิม
บอกไม่ได้
เป็นความลับ อ่ะพูดถึงผลงานเห็นว่าจะมีอัลบั้มเต็ม
ใช่ใช่ก็ตอนนี้
ใช่ครับ
เราปล่อยเพลง Title Track จบแล้วครับ Champagne Popping ก็ฟังได้นะครับก็เอ่อเรียกว่าอยู่ใน process ในการ อืมเรียกว่าเรียบเรียงแล้วกันเพลงที่เหลือนะครับให้เราปล่อยให้ครบ
ครับ
อันนี้มันกี่กี่เพลงทั้งหมดที่ที่เราวางสำหรับ
เพราะว่า full album มีประมาณเก้าเพลง
เรา
แล้วก็ล่าสุดเราก็มีผลงานพิเศษครับที่เพิ่งทำกับทาง Ballistic Boy ไปครับ ก็คือ Drop Dead ปล่อยเรียบร้อยแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ดีมากครับ
เห็นทุกคนก็โยกหัวกันมันนะครับเห็นทุกคนเต้นตามด้วยนะครับ
แบบนี้มันมีเป็น challenge อะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
เห็นมีมี challenge มี challenge ก็ลองไปเต้นได้นะ Drop Dead challenge
ได้ได้เห็นหรือยังเห็นที่คนเขาเต้นกัน
เห็นบางคนครับเห็นบางคนครับ
เห็นแล้ว
ก็คือแบบ ดีใจเนาะพาที่เหนื่อยไป
ใช่เพราะว่าสนุกมากเพราะว่าแบบทางวง Ballistik Boyz ก็เก่งมาก
ฝากฝากผลงานค่ะ
ๆได้ครับก็ฝากพวกเรา
ว่าเออปีนี้นะงานเราแน่นๆ
ได้ครับ Trinity นะครับผมก็ปีนี้เราจะมีทัวร์ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับผมแล้วก็ฝากผลงานที่ปล่อยไปล่าสุดนะครับเพลง Drop Dead นะครับ feat กับ Ballistik Boyz นะครับผมก็เรียกว่าเป็น first international collaboration ของพวกเรานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ
ก็ ฝาก เอ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะ